สบายดีเด้อพี่น้องอุ๊ยเบาใจเพิ่นลกกาพี่น้องเอ้ย เจ้าก็ลกกาไว้เนาะเจ้าก็เนาะ เออ แม่นก็เจ้าลกไว้อยู่ได้พอ อ่า อืม เออ สมว่าเขาจะมาหารับจ้างอะไรเนาะ เว้าเรื่องเขาจะมาลกกาพี่น้องเอ้ยคนทางเมืองอันพุ่นแหละสองคอนบ้านสองคอนพอ เขาเจ้าขี่เรือขี่แพมามารับจ้างดำหน้าน้ำนี่เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งนี่เนาะ
หน้างาม
เฮาก็เลยจ้างให้เขาเจ้าลกค่ะการเจหนวดเพิ่นหายตาหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นลกเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เลยเอาเงินมาจ้างแล้วก็สิเออเอาเงินมาให้มาจ่าย แล้วก็สิมาเอากะเลย มาเจอยายงึง <laughs> บ่าวใจลกกะอยู่ให้หน้านี่พี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่า
สองให้อยู่นี่
เอออยู่พุ่นหน้าพุ่นแล้วแล้วบ่ อยู่พุ่นก็ได้ อืมหน้าโคกบ่ได้เฮ็ดติ บ่ได้เฮ็ดติหน้าโคกนะ เออ อืมอืมอืมใครดอกสิแล้วแหละผู้สิแล้วนะเฮาเลยทงหนึ่งยังบ่ได้ดำเลย อู้ เผื่อสิแล้วอีกสิบมื้อก็จักแล้วหรือบ่ อันนี้หน้าเจหนวดพี่น้องเอ้ยเพิ่นดำจนเขียวเลยพี่น้อง นี่ เจหนวดพี่น้องผู้ใดลืมเจหนวดแล้วบ่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้าซ่องเฮาแต่โดนเลยเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งคนงานพี่น้องมาแต่ บ้านสองคอนละหาน้ำพอเลยพี่น้อง เมืองสองคอนใกล้บ้านเฮานั่นแหละเนาะ <coughs> เพิ่นมาลกกะแล้วก็ดำนาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ได้โอกาสพี่น้อง มาเอากะอยู่หน้าเจหนวดเพราะว่า ให้เขาเจ้าลกใหายเนาะมัดหนึ่งสองพันกีบบ้านเฮาพี่น้อง เพิ่นลกแล้วแล้วก็เลยสิมาจ่ายเงินแล้วก็เอากะเฮาก็สิพา มาเบิ่งแม่น้องดำ จ้างคนเต็มให้หน้าพี่น้องดำให้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็แล่นน้ำน้ำน้ำในเผาแล้วเนาะ วันหนึ่งเท่าไร แสนหาสิบพันกีบ เป็นเงินบาทกะ สองร้อยเท่าไรสองร้อยห้าสิบบ่ สองร้อยหกสิบนี่แหละพี่น้อง สาวสวยยืนอยู่พอ <laughs> โอ้ย เขาเขาเจ้าเลยเคี้ยวไปแล้ว เฮาเลยยังบ่มีเขาเคี้ยวอยู่ในนาเลย มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องป้าโธ่ ทางบ้านเขาสุเจ้าบ่ได้ดำหน้าบ่ บ่ได้ดำหน้าบ่ทางนั้นน่ะ
ลงเพชรเข้าในหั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 น
ฮะ
กูแพ้ตองพ่อนี่ฮะมันลงเพชรเข้าในว่าปักขยายให้บ้านพวกเจ้าเบิง
<laughs>
คอยเอาคนต่างประเทศมาดำหน้า
เอาคนต่างประเทศมาดำนาคนทางไหนแต่ว่าคนต่างประเทศ
หันก็ไปเบิงไปเบิงกว่าเราดำมันไปเบิง
ฮะ
ก็เคยเห็นก็เขาไปแต่งข้อกล้า
เออบ่เคยเห็นจักเทื่อแล้ว ป้าเถอะ
ดำดำไว้
แล้วบัดมาแต่ไส
เขาจับกากระปินออกอีก
เออ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย เอาคนต่างประเทศมาดำหน้าบ่
โดยโดย
เออ
ผู้เพิ่นจับกะก็ยังต่างหมู่เลยเนาะ
เนี่ยนะ
โดย
เออ
อ่า
อันอัน
แล้วเราก็ดำไว้เลย
แล้วก็ไว้อีกได้เพิ่นดำน่ะ
น้องซุยนาน เพิ่นน่ะสองมื้อ
ผู้เสือแดงเด้อพี่น้องนี่นี่
บ่เห็นอันแนวนี้
บ่เห็น
อืมหาก็เห็นนี้
บัดแม่น้องดำมามามือเดียวผัด
มันแม่น้องดำไปเห็น
เออ
นี่มือเจ้านิ้วซี่เจ้าเบียร์
โอ้เจ้าเจ้าม่านเติบว่าแม่น้องดำหนึ่งสองสามสี่ให้ที่หาอะไรเนี่ย
โดย
ม่านเติบม่านเติบ
อืม มีแต่ให้ยาวๆเนาะ
ได้เขากล่องเลยเมื่อวานนี้
อืม
<laughs> เออทางบ้านเขาเจ้าดำแล้วแล้วบ่หรือว่ายังบ่ได้ดำนี่
เขาเจ้าหวานเอาเบิด
เออเขาเจ้าหว่านเขาเจ้าเฮ็ดนาหว่าน
อืม
เจ้าหันบ่เชื่อ
เออ
อืม คนต่างประเทศมาดำนานำ
<laughs> อืม
เห็นแต่ในโทรศัพท์ยังว่ะ
เดี๋ยวดูเฮ้ย กระเบิงกระดำ
พอมาเห็นตัวจริงแหละ
เออ
ไปเฮียนสวนมึงดูมึงกูอยากเขากาฮักตายเป็นหนาอยู่กูเห็น
อืม
บ่ฮัก มันละมุดใจจังเบิ่ง
บ่แล้วว่าเฮานี่คันไปเฮียนดำคือลาวนี่
เฮ็ดแนวใดละเฮ็ดแนวใด
เออ
เราก็หนีบเนี่ยนั่นน่ะ
หัก เออหักหาได้น่ะ
อะไรฮะลำบาก
หักเล่าเคยแล้วมันก็งามที่บัดเฮาสิไปเฮียนคือลาวนี่นะยังวะ คอกามันสิหักเป็นลาวพู้นแหละ
เออแล้วเอานิ้วน่ะลงแนวนั้นบ่
บ่หาจับจังได้ก่อนเอื้อยจะเฮ็ดได้ก่อน
แบบแบบนี้แล้วก็เย็บแบบนี้นะ
โอ้
อืม แล้วมาแต่เวียงจันทน์บ่ล่ะน่ะ
อืม
เออ เวียงจันทน์กับลาวคือกันนี่แหละ
ดำ
<laughs> แต่ดำนาบ่คือกันบ่
ตามมึงเฮียนแบบลาวได้บ่
เออ ดำลองไปเฮ็ดเบิ่งดูดำ
ลงดำรอบแรกกูเฮียนสูตรลาวเลยแหละเป็นตะม่วนแท้
อืม
เป็นตาสุเจ็บมือบ่
แม่นความ
โอ้ยย่านป่ามึงมาทอน
โอ้ยแม่น้องดำดำก็คือให้ยาซะ
ฮะ
โอ้ย
จะดำมันเป็นตาได้กินโพด
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
<laughs>
เอามาดูสนะเอาใหม่ดูหัน
อ่า
เอาใหม่ดู
เอามาอีกแล้ว
เออ
โอ้ยมันกะบ่ได้เคลียร์
โอ้กะเรายังหลายเลยเนาะกะแล้วเนาะคนลกก็ต่างหากบ่น่ะ คนลกทางบ้านได้ซะน่ะ
บ้านเดียวกันนั่นแหละ
บ้านเดียวกันนี่แหละ
เออมานำกันนะ
เบิ่ง
อืม
ที่ดำนั่นเบิ่ง กูเป็นน้ำเขา
เป็นเหรอ
เป็น
แถมเราก็ดำไว้ก็หมูอีกได้
เออไว้แมน
เออ
คนเอาต่อต่อลงต่อลงเลย ต่อลงต่อลง
เจ้าลอง
อืม
โอ้ยกูเฮียนมาผู้แห้งแล้ว เฮ้ยกูให้ตัวดอกอีลำเลย
ลองกู
โอ้
กูบ่จักดอก ดำหมดเสือได้แมนเลย
เชิญค่ะขยายมาเลย
โอ้เจ้าว่ะ
พอคิดว่าที่ได้แต่สามหายมันหายยาว
เออระดำแบบนั้นเนาะ
คือว่าแล้วเราบอกให้เจ้าดำอัน บอนได้ดำบอนมัน ไวไว หายยาวมันแบบที่หาขึ้นหายเป็นคือต้องหายกับสองแถว
แม่น้องดำเนี่ยบ่ย่านแดดย่านพลเลย
โอ้ยหูแล้วว่ากับกูแม่
คือหมูยังดำ
<laughs>
อืม
ป้าคนงานเนาะ
อืม
อ้ายบ่ผากหมวกมาให้ก็เลยบ่ได้ใส่
โอ้ย
<laughs>
บ่อันนักเอาหมวกอ้าย
อ้ายอ้ายได้ยินพอเจ้าคือบ่ซื้อเอาแม่น้องดำพอ
มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยบ่ <laughs>
ทำบ่ใส่ก็บ่ได้อีก
อืม
ของอ้ายเฮ้ย
อืม
ยังเท่าไรกะหน้าน่ะยังเท่านี้บ่
ก็รอบนั้นก็อ้ายสิไปหาใครด่วนได้ซั่นน่ะ
ฮะ
กูยังขายขางเลย
ยัง ขางทางนั้นยังบ่
โอ้เขาขากเขาขากจะดำเด้
เอ อ
เอาอีกแล้ว
ยังมาขักแล้วอย่าลงไปไหนเฮ้ย
อันลงมาเฮ้ย
โอ้ คนลกกะกะ
เบิ่งเล่าแต่เฮ้ย อืม แต่พ่อว่าถ้าได้ยินพ่อใหญ่นะเอิ้นว่าคนนั้น อันคนตาคนแม่อยู่เอิ้นเฮาอยู่หวากหวากอยู่พี่น้อง
ดำแต่ลายให้แหละเนาะ
เออเราห้องอยู่ว่ากว่ากอยู่ก็คือในใจว่าห่วยมาจากประเทศแน่นอนว่ะ
โกะ
เมืองนอกว่าเราจากใดเนาะว่าคนดำหน้าคือหมูต่างประเทศ
<laughs>
ก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้บ่ได้มาน้องข้าวน้องก้าก็เลยว่าตอนแรก
อืม
ใช้ของห้องครับแต่ว่าประเทศ
<laughs> ดำหน้าต่างหมู่เนาะแต่ว่าเราดำไว้ไวเลย
ว่าบาทนี่แหละ
อุ้ยเพิ่งเคยเห็นนั่นนี่นะ
เอาแล้วบาทนี่แหละคือก็ประชุมใหญ่แหละ ย้ายให้เขาเจ้าเบิ่ง
<laughs> เออ แม่น้องดำจ้างคนดำนะพี่น้องเอ้ย เต็มให้หน้าเลย หับส่งเพิ่นเนาะวันหนึ่งแสนหาสิบพันกีบ กระแพงอยู่ได้เนาะ แต่กี้นะวันหนึ่งเท่าไร บ่ฮอดแสนคือบ่ฮอดแสนคือว่าอะไรก็ขึ้นตามเงิน เงินเฟ้อเงินหยังอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้คนไทยจนข้างเรือง คนไทยหน้ากันน้องขอดพี่น้องเอ้ยบ่าวขอดพุ่น ป้าหมัดกะ ไทยเบิดมือเบิดเว้นแล้วอย่ามาทันคนงาน คืน <laughs> อืม เขาเจ้าดำสิแล้วบ่เลยพี่น้องเอ้ยยังแต่เฮาและยังอึ้งเติงอยู่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งกะก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งกะเขาเจ้าแล้วก็ไปเบิ่งกะเฮาเองเนาะ ว่าเขาเจ้าลกให้เฮาได้จักมัด <laughs> เห็นแต่แขวเลยมึง อุ้ย เห็นแต่แขวเลยฮะ <laughs> มาเอาก้ามาเอาก้าอยู่ได้นี่ โอ้ยกูเบิ่งคนคาดหน้ากันสิมาไว้เลยนี่ เออ โอ้คนโลกกะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าโลกไว้ไว้ ผู้ทั้งมีทั้งโลกมีทั้งดำเนาะ เต็มที่ <laughs> โลกกะไว้เถอะเนาะ สะออนสุเจ้าโลกกะไว้ว่า ในมือหนึ่งลายร้อยไปแล้วนี่เนาะ
นะก็ได้ลอยไป
อืม
สบายดีสบายดีลกกาลกกา
<laughs> มาไกลเนาะบ้านสองคอนแต่ว่า สองคอนใต้หรือสองคอนน่ะยัง
สว่าง
เออ
อยู่ดกสว่าง
พากันขี่บักบ่ขามน่ะ
ขี่บักมา
อืม ทางนั้นน่ะว่านนะบ่
วานเอาทั้งหลังวานเอา
เออ
วานน้ำท่วมเลยมันเสียงเด้
เออมันเสี่ยงแม่นเนาะคันเฮา ลงเหือลงแห้งหลายเพราะว่ามันเสี่ยงและลุบเนาะ อันนี้ยังว่าเฮาหว่านปลาไว้
ปะใจกะเฮาบ่ได้เฮากะ
แม่น
รวมเฮาก็พิมพ์มา
แม่นแม่น แม่นอยู่
เด้อลกกาเด้อ
ไข่ดอกก้าน้อยลกง่ายเนาะ
ให้กกาเอา
เออ
ลกกาเด้อ
เออ <laughs> มาเบิ่งเขาเจ้าดำหน้าผู้ดำแปลกหมู่ก็มี
สบายดี
อ่า
ก็ได้ลอยป้า
อืม
คนต้นชงหนึ่งแล้ว
ไม่ได้กระดอกกระเดี่ยวเลยลอยป้าย
อืม
เมื่อยแล้วก็เศร้าเนาะ
แม่นนั่นแหละ ปลูกมักซาลี่ซาลอยบ่นี่ โอ้โอ้ อู้ขาดหน้าเนาะ เผาแล้วเผาแล้วไปซอยกันเลยนะเว้ย
ยายเจ้าแล้วแล้วก่อนน่ะ
<laughs> โอ้ยทงหนึ่งยังไม่ได้ดำเลย ทงหนึ่งยังไม่ได้ดำคือกันนี่ ป้าพ่อใหญ่จอยก็มาลกเอากาไปเห็ดข้าวปูพี่น้องเอ้ย เขายังก็เพาะ
พี่น้องเขาในหลวงประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
เขาในหลวงเออเอามาจากกันพันมาจากประเทศไทยพี่น้อง เขาในหลวงเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วห้องบ่าวปลากิน
เขาอันก้ายไงเงึงเนาะมาลกเอาไปเห็ดข้าวปู
สบายดีพี่น้อง
แมน ป้าเธอ พ่อใหญ่จ้อยได้จักมัดแล้วนี่
ลูกชายบักดำน่ะบอกให้บักดำน่ะกินเอาข่าวมา
เออเออเดี๋ยวมามัด ไปเบิ่งก่อนเขาได้กล้าจัก มัดจักใดอะนะ ผมเจหนวดดำหน้าพอเดียวพี่น้อง ดำไว้อีลิสิแล้วให้เลย เออ ตอนทามายังหน่อยเดียวยังไม่ได้ดำเลยนี่ เออ สิแล้วให้เลยเด้นี่
ตอนมาเนอะก็ได้ดำ
เออ เออตัวนั้นให้เขาลกให้บ่ตัวนั้นนะ แต่ว่า เออเออ ได้กล้าจังมัดกิ๊กกี้ ได้กล้าจังมัด สามร้อย สามร้อยจังมัด สามร้อยหกมัด จังแล้ว
อ๋อเหมือนกัน
อุ้ยพี่น้องเอากาขึ้นรถพี่น้องเอ้ย นี่ อุ้ยมาสามคันคนละสองเที่ยวเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่รอบสุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะเบิดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยฮะ
ขี่รถเขาละส่งเหมือนไม่แก่กัน
<laughs> แก่กะพี่น้องเอ้ยอัดเข้าไป ยามาฮ่าฟิน แม่นบ่นี่ ยามาฮ่า นี่ อันนี้รถพอน้องไอคิวเนาะ อ้อไปปลดเกิดไว้อยู่ไสวะ ฮะ ได้บาทนี่ เมื่อก่อนเมื่อใช้หน้าดำอีกก่อน เกิดผ้าได้นี่เนาะ ได้ไล่สอบอยู่มาสองเที่ยวเลยเด้นี่ จ่ายแล้ว โอ้ยพี่น้อง เฮากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จอยอีกกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เกือบ เกือบขาซี่ เกือบขาซี่ปะงัง อุ้ยพี่น้องเอ้ยสามคันไหลกันฝึกกิกิไปก่อน ทางล้างนั่นทางล้างนั่นที่เบิ่งนะมันคือสิบอกแน่นแท้
คนใจห้อนหนักอีก ตัวเอง
ยังอีกสอบหนึ่งนี่พี่พี่น้องสิเมื่อแล้วก็พ่อใหญ่จ่อยบ้านี่ เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้เมื่อแล้วก็พ่อใหญ่จ่อยสบายดี เมื่อหาดำหน้าต่อพี่น้องเอ้ยยังเว้นอยู่ดอกเนาะ
นี่ ยังได้เนาะ
แมน
น้อยตัวใต้ก็ห้างกันเลย
น่าเจหนวดสิแล้วแล้วยังสีให้